มาติดต่อสัมภาษณ์งานใช่ไหม เดี๋ยวแลกบัตรก่อน
กระผมมาสัมภาษณ์งานครับ อ้าวแล้วนั่นยื่นบัตรมาทำไมล่ะน่ะ
ก็แลกบัตรไง คุณเอาบัตรคุณมา แลกกับบัตรผม
มันใช่แบบนี้เหรอวะ
ก็แบบนี้แหละแลกบัตร มีปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วย ต่อไปเดี๋ยวขอลายเซ็นเซ็นชื่อด้วย เดี๋ยวขอค้นตัวด้วย มันเป็นระเบียบเพื่อความปลอดภัย
อะไรวะกูแค่มาสัมภาษณ์งานมันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
แล้วไอ้บัตร visitor ที่ให้ไปเนี่ยห้อยคอตลอดเวลาด้วยนะ ขับรถมาไหมเอาบัตรจอดรถมา เอาสแตมป์ไหม
เอาครับ ผมขับรถมา
ให้เธอจนกว่าเธอ
ไอ้เวรมึงจะตลกเกินไปละนั่นมันสแตมป์อภิวัต
อ้อแล้วก่อนขึ้นลิฟต์อย่าลืมสแกนด้วยนะ อ้าว คนต่อไปที่จะมาติดต่อ เชิญ อ้าวแล้วนั่นวิ่งหนีอะไรกันน่ะ คนต่อไป เชิญ
เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้
ไม่ว่าคุณจะมาติดต่ออะไร ก็เชิญขึ้นไปได้เลยครับ
ไอ้เวรไอ้สองมาตรฐาน